สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านนะครับผม หลังเห็นเขมรโชว์ขบวนแห่ชุดประจำชาติเข้านครวัดอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับกัมพูชานะครับจัดงานใหญ่ในนครวัดประกอบไปด้วยขบวนพาเหรดหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งขบวนนางรำอัปสรา ขบวนทหารแต่งกายในชุดยุคโบราณนะครับแล้วก็ขบวนแห่ธงที่มีลักษณะสะดุดตา แปลกพิสดาร น่าสังเกตนะ <laughs> แต่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่อลังการของงานนี้นะครับสิ่งที่สะดุดสายตาชาวเน็ตกลับเป็นความละม้ายคล้ายคลึงกับประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งของไทยอย่างน่าประหลาดใจ การจัดขบวนในครั้งนี้นะครับได้มีการพาเราผู้ร่วมงานนะครับเดินผ่านประตูสู่ปราสาทนครวัดอย่างเป็นพิธีการนะครับก่อนจะเข้าไปภายในแล้วก็ทำการถวายเครื่องสักการะแด่พระเจ้าชัยวรมันนะครับผู้ทรงมีพระบารมีในการสร้างปราสาทนครวัดอันยิ่งใหญ่ซึ่งสำหรับผู้ติดตามวัฒนธรรมทั้งหลายนะครับต่างคุ้นชินกับ พิธีการเช่นนี้ในรูปแบบประเพณีการขึ้นเขาพนมรุ้งของไทยซึ่งเป็นการสืบทอดสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยขบวนพาเหรดโบราณและก็การขึ้นสู่เทวสถาน ทางฝั่งชาวเน็ตไทยแล้วก็ชาวเน็ตอาเซียนนะครับต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยอาจลอกเลียนประเพณีของไทยอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากในอดีตนะครับไม่เคยมีการจัดขบวนเช่นนี้ในกัมพูชามาก่อนนอกจากนี้ผู้ร่วมงานต่างพบว่าขบวนแห่ธงที่จัดเตรียมไว้นั้นมีรูปลักษณ์ที่ดูแปลกตาแล้วก็แตกต่างจากขบวนพิธีทั่วไปนะครับซึ่งมีธงที่มีลักษณะเหมือนกับธงจีนนะครับแล้วก็มี ลักษณะที่เฮ้ยมันไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ ทั้งขอมทั้งแถบนี้มาก่อนธงลักษณะนี้นะฮะ ประเด็นนี้นะครับจุดกระแสให้ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการจัดงานดังกล่าวของกัมพูชาอาจขาดการสร้างสรรค์และขาดความเคารพต่อประเพณีดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียว่างานนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นการลอกมากกว่าจะเป็นการจัดพิธีบูชาอย่างแท้จริง ขณะที่ชาวเน็ตไทยจำนวนไม่น้อยนะครับต่างแสดงความไม่พอใจที่กัมพูชาอาจไม่เคารพในวัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้านและพยายามอ้างสิทธิ์ทางประเพณีเป็นของตนเอง ท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับอาจนำไปสู่การตั้งคำถามถึงการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศในอาเซียนและประเด็นการเลียนแบบที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวงการศิลปะวัฒนธรรมในภูมิภาค เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้าน บ้างกันดีกว่านะครับว่า เห็นขบวนพาเหรดเหล่านี้แล้วนั้นเนี่ย จะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ เปิดด้วยคอมเมนต์ของคนเขมรนะครับผม ภูมิใจที่ได้เป็นคนเขมร ประเทศสวยงาม ผู้คนสวยงาม ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชา ดินแดนแห่งรอยยิ้มวาซาน จากนั้นนะครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม Land of Smile อืม ไม่ถูกต้อง Land of Smile อืม ใช่เลย คอมเมนต์ถัดมากันครับ อ้างว่าตนเนี่ยเป็นต้นฉบับ แต่ไม่มีอักษรจารึก ไม่รู้ความเป็นมาของแต่ละชุด เครื่องประดับก็จับใส่มั่วไปหมด ไม่มีการศึกษา ประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกยอมรับ มีแต่ประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นมาเองภายในประเทศ บิดเบือนประวัติศาสตร์โลก ทั่วโลกเขามีจารึกประวัติศาสตร์ หลักฐานเก็บไว้ และตรงกันทุกประเทศ มีอยู่ประเทศเดียวเขมร ที่บิดเบือนและไม่ตรงกับประเทศไหนเลย คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ผมเชื่อว่ากองทัพนี้เนี่ยจะสามารถเข้ามายึดกรุงเทพได้ จากนั้นนะครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ ใช่แล้ว เรามีงานก่อสร้างมากมายที่ต้องการนักรบชาวเขมร ผู้แสนน่าสงสารของคุณ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ คนเขมรร่วมแรงร่วมใจ สืบทอดวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืน <laughs> คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ฉันชอบมัน ชุดประจำชาติของอาณาจักรเขมรคล้ายๆกับชุดจำปาเลย สวยมาก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฉันรักประเทศกัมพูชา มันเป็นประเทศที่สวยงามมาก ศาสนาก็เมตตากรุณา ผู้คนที่นี่ก็ใจดี ฉันจะไปเยือนประเทศของคุณสักวันหนึ่งจากเมียนมา คือมึงไม่เคยไปเยือน แต่มึงบอกเขาใจดี คืออะไรของมึงเนี่ย คือพวกกูด่ามึงตอนงานประกวดใช่ไหมมึงก็เลยเข้าข้างกันอ่ะ เฮ้ย แขนละสิ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม อยู่เกาะมานาน พอได้มาอยู่บนแผ่นดินใหญ่ เห็นเจ้าของเดิมเขาทำแล้วสวย เลยอยากได้บ้าง แล้วอ้างว่านี่คือของฉัน ทั้งที่ตัวเองเนี่ยแจวเรือ จากเกาะจากป่ามาอาศัยอยู่บ้านเมืองเขา คนป่าบ้านหลังที่สองของทางตะวันตก คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฉันสงสัยว่าทำไมราชวงศ์ไม่สวมเสื้อผ้า พระองค์แทบจะเปลือยท่อนบนในขณะที่คนธรรมดาทั่วไป มีเสื้อผ้าใส่ไว้ปกปิดร่างกาย ฉันคิดว่าหัวนมของพระองค์ดูค้ำเกินไปแล้วก็ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันคือประเพณีอะไร มันน่าสับสนมาก สับสนกับประเทศนี้มาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เพิ่งคิดวัฒนธรรมตัวเองได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมา บรรพบุรุษขอมไม่รับของเซ่นไหว้จากคนป่า พระเจ้าชัยวรมันคงจะงงมาก คนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ลูกหลานของพระองค์ มากราบทำไม ต้องไปกราบแตงหวานถึงจะถูก แตงหวานคงกำลังร้องไห้แล้ว คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่านะครับ ปีหน้าก็ไม่มีแล้ว งานลอกไทย ยิ่งโชว์ชาวโลกว่าเขมรไม่มีความปราณีตในศิลปะ และไม่เข้าใจยุคสมัยจริงๆ เพราะเสื้อผ้าตัดแปะเอ่ย การแสดงเอ่ย ยำรวมมั่วซั่วมาก เทียบกับของไทยแล้ว ที่มีอ่าที่มาที่ไป แถมนางอัปสราก็ลำเยอะกว่า สวยกว่า ฝรั่งต่างชาติมาดูก็ไม่งง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม คนกำลังฉลองฮาโลวีนกันสนุกสนานก็จะมีอยู่เผ่าหนึ่งที่จมอยู่กับหินกับกำแพง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม พวกเราชาวเวียดนาม หนึ่งร้อยล้านคน ควรมา ร่วมสามัคคีกับพี่น้องชาวไทย เพื่อรักกันให้มากขึ้น เพื่อหยุดยั้งพฤติกรรมของพวกชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันครับผม กัมพูชายังมีวัฒนธรรมโบราณที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ซึ่งยังคงรักษาและส่งเสริมให้โลกได้เห็นในปัจจุบัน ส่วนพวกคนไทยทำได้แค่ต่อว่ากัมพูชาเท่านั้น แต่แต่แสดงความคิดเห็นและพูดไร้สาระ อะไรวะ มันบอกว่า ได้เอ่อทิ้งไว้ให้แต่เพิ่งมาจัดปีนี้ปีแรก อะไรของมึงเนี่ย โอ้โคตรมโนมโนมเนอะไรของมัน โอ้ยพูดไปเรื่อย คอมเมนต์ต่อมากันครับ น่าสงสารพระราชาจริงๆ มีแต่พระองค์เดียวที่ไม่ได้ใส่เสื้อ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ นี่คือวัฒนธรรมของเขมรจริงๆ ดูดีมาก ฉันไม่รู้ว่าทำไมคนเขมรถึงไม่พอใจ และภูมิใจในประเพณีของตนเอง และมักจะคิดที่จะรับเอาประเพณีวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน อย่างไทยและลาวมาใช้ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม หวังว่าจะได้เห็นวัฒนธรรมเขมรแท้ๆ ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยปนกัน จะได้ชื่นชมและดึงดูดนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาไปลองฟังกันดูครับ เปลี่ยนประเพณีทุกวัน พรุ่งนี้เช้าเป็นอินเดีย แล้วกลับมาเป็นไทย ชาติยากจนที่ไม่ชัดเจนถึงรากเหง้าของพวกเขา เจ้าของประเทศตัวจริงถูกไล่ออกตั้งแต่พลพตทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ชาวเขมรผู้ชาญฉลาดไปหมด คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ฉันสับสน คุณกำลังโปรโมทประเทศของคุณอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังทำให้ตัวเองดูโง่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไปลองฟังกันดูนะครับ ของขอมไม่ใช่เขมร เขมรเป็นแค่ทาสที่ขอมนำมาจากหมู่เกาะชวา ดูได้จาก ดี เอ็น เอ ในปัจจุบัน เป็นชาวเผ่าที่ไม่ได้มีวัฒนธรรมอะไรเลย แต่อยากได้อยากมีเหมือนเขา ก็ใช้วิธีเคม แอบอ้างเอาดื้อๆ แตงหวานเป็นทาสที่ล้มล้างขอม ตั้งตัวเป็นเจ้าคนแรกของเขมรจริงๆ หลังจากนั้นมาเขมรก็ไม่สามารถสร้างอารยธรรมแบบนครวัดได้อีก จนแม้ปัจจุบันซ่อมแซมเองยังไม่เป็น เพราะไม่ใช่อารยธรรมของตัวเอง ทั้งหมดในกำแพงนครวัดจึงไม่ใช่วัฒนธรรมเขมร แต่เป็นขอมที่หลังถูกล้มล้างบางส่วนจึงได้อพยพมาอยุธยา แม้แต่ตัวพระเจ้าอู่ทองหลังสถาปนาอยุธยาเสร็จแล้ว จึงรีบยกทัพกลับไปตีเขมร ปกติเจ้าที่เพิ่งสร้างเมืองมักจะไม่ทำสงครามยกเว้นไปแก้แค้น ตีเมืองคืน ขอมมอญไม่ได้สูญพันธุ์ไปไหน แต่หลอมรวมในสยามไม่ใช่เขมร นครวัดจึงไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเขมรที่เป็นทาสแรงงานที่มี ดี เอ็น เอ ต่างถิ่นเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับ ธีมเดียวกับเมื่อแสดงเปิดสนามซี game เลย ทำได้เท่านี้ แข็งๆทื่อๆ เหมือนสากกระเบือ คอมเมนต์ถัดไป ผสมกันมั่วไปหมด เขมรเอ้ยเขมร พวกมึงไม่ใช่ขอม พวกมึงมันคนป่าชาวชวา และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยครับ ชาวกัมพูชาจำนวนมากบอกว่าไม่เคยเห็นพิธีการนี้ และเพิ่งจัดกันปีแรก ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศกัมพูชา ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเพื่อนบ้านนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่า <laughs> ดูเดือดเหลือเกินเนี่ย เออ บางคนก็คิดว่า เฮ้ยเนี่ย มันเป็นการลอกเลียนแบบ บางคนก็ เอ้ย คิดว่าเนี่ย มันน่าจะเป็นประเพณีของเขมรแล้วล่ะ เพราะว่า ก็มีลักษณะที่โดดเด่นนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นยังไงกันแน่นะครับ เพราะว่าเราไม่มี time machine ไปดูนะ <laughs> แต่พูดตามตรงมันก็เหมือนกับไองานอะไรนะ ขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ คือคล้ายๆกันเลย แต่บอกตามตรงว่า <laughs> งานเหมือนแบบชุดแบบ ชุดยี่สิบบาทอะ <laughs> เพิ่งซื้อมาแบบ มันไม่ปานีตอะ มันไม่ใช่ผ้าไหมอะ มันเป็นผ้าแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ ผ้าฝ้ายอะเนาะ แบบ อืม ใช่ปะ เขาเรียกอะไรอะ หรือว่าผ้าลินินอะไรแบบเนี้ย มัน มันดูแบบไม่ดูอลังการอะ แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยเหมือนเอ่อ ใช้โรงงานตัดมาตัดมาไม่ได้ใช้มือประณีต จัดแต่ละชุดให้มันดูสวยงามอะเนาะ มันดูแบบ ทำทั้งทีก็ไม่ทำให้มันยิ่งใหญ่เลยว่ามีงบประมาณแค่นั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ให้ทำให้มันดูยิ่งใหญ่ไปเลยก็ไม่เข้าใจถ้าทำยิ่งใหญ่ เอ่อคนไทยของเราที่หมั่นไส้พวกมันก็พูดอะไรมากไม่ได้เหมือนกันนะแต่มันมันดูกระจอกอะ <laughs> ต้องพูดตามตรง นะหรือเพื่อนๆว่าเห็นมันยิ่งใหญ่อันนี้ก็เห็นต่างได้เต็มที่นะครับผมโอเคคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ